ดาบเขี้ยวพิษ สมกับชื่อของมัน เหมือนเขี้ยวของอสูรร้ายชัดๆ บุคคลจะเดือดดาลออกมา ด้วยความตั้งใจที่จะฉีกคอของฝ่ายตรงข้ามอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อใช้สไตล์การฟันดาบเชิงสัญชาตญาณขั้นสูงสุดนี้ แต่การเรียนวิชาดาบแบบนี้ ไม่ได้มาจากการเรียนทฤษฎีเคร่งครัด แต่มันมาจากการลงสนามจริงๆ ย่า เพราะแบบนี้ ฉันจึงซัดกับพวกเด็กฝึกคนอื่นนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อเรียนวิชาดาบเขี้ยวพิษ ย่า แล้วฉันก็ฟาดดาบแบบไม่พักเลย จนถึงวันสอบจบการศึกษา ฉันต้องเก่งกว่านี้ ต้องดุดันกว่านี้ ย่า จนกว่าฉันจะไปถึงระดับที่สูงกว่านี้ให้ได้ ฉันก็เลยเดินหน้าต่อไป จนไม่มีเด็กฝึกคนไหนให้ซัดแล้วด้วย ยุยลาออนน่ากลัว ก่อนจะจากไป ฉันก็เข้าใจแก่นแท้ของดาบเขี้ยวพิษจนได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันทำ แล้วฉันก็ได้เผชิญหน้ากับคืนสุดท้าย ก่อนสอบจบการศึกษา ช่วงนี้ท่านพกช้ำเยอะนะคะ พรุ่งนี้ก็สอบแล้วนะคะ ยังจะหักโหมอีก ถ้าท่านหญิงซีเวียรู้ว่าท่านมีแผล ท่านต้องเป็นห่วงแน่ๆ ก็คงงั้นแหละ ซ้อมทุกวันแถมยังเรียนเทคนิคดาบเขี้ยวพิษอีก ฉันถึงต้องให้ท่านรักษานี่ไง ก็จริง แล้วก็จูเดียน ฉันมีเรื่องต้องบอกเธอก่อนไป บอกมาได้เลยค่ะนายน้อย เรื่องที่ฉันบอกวันนั้น ที่ฉันให้เธอกินหนอนข้างฉันโกหกนะ เห็นเงียบๆไป แสดงว่ารู้อยู่แล้วสินะ เออ ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะ แต่ก็มีเอะใจบ้าง เอะใจเหรอ ใช่แล้วค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าจริงๆว่าท่านให้ฉันกินหนอนข้าง ฉันไม่กล้าคิดเลยว่ามันเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่คิดได้ตอนนั้น ด้วยความกลัวที่มีต่อท่าน คือจะเอาตัวรอดยังไง แต่เพราะความอบอุ่นของคนที่อยู่ในเรือนเสริม ฉันก็เริ่มผ่อนคลาย ท่านก็ปฏิบัติต่อฉันอย่างมีเมตตา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จูเดียน แถมยังจัดการทุกอย่าง ไม่ให้ฉันเป็นที่สงสัยของหอฝึกกลาง และช่วยชีวิตฉันไว้ หลังจากนั้น หลังจากที่เจอเรื่องราวมากมาย ฉันก็ตระหนักถึงเรื่องนั้นได้ สีหน้าที่ท่านแสดงต่อท่านหญิงซีเวีย สายตาเตือนภัยที่ท่านมองมา ทั้งหมดนั่นก็เพื่อปกป้องเรือนเสริม ฉันก็เลยเริ่มคิดว่า ท่านอาจจะไม่ได้ให้ฉันกินหนอนข้างจริงๆ มันก็แค่การคาดเดา ไม่มีหลักฐานอะไร แต่ทำไมท่านถึงมาบอกฉันงั้นเหรอคะ จูเดียน เธอเปลี่ยนไปนะ เอ๋ เหมือนที่เธอจับตาดูฉัน ฉันก็จับตาดูเธออยู่เหมือนกัน หน้ากากที่เธอสวมเพื่อแสดงละคร กำลังจะกลายเป็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอแล้ว วันที่เรเดนบุกมาถล่มเรือนเสริม การที่เธอยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องเฮเลนกับแม่ของฉันคือของจริง แล้วก็ ฉันเจอข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทฮามูลบนเตียง มันเป็นฝีมือของเธองั้นสินะ มันช่วยฉันได้มากเลย ขอบคุณนะจูเดียน ฉันมีน้องชายค่ะ เราพลัดพรากกันตอนที่ฉันถูกขาย ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตามคำสั่ง เพราะได้รับสัญญาว่าจะได้เจอเขาอีกครั้ง ฉันขอโทษค่ะนายน้อย <laughs> ฉันจะช่วยเขาเอง ฮือ ตราบใดที่คารุยังตามล่าฉัน เราก็ต้องปะทะกันอยู่แล้ว เมื่อฉันจัดการเรื่องคารุนได้ ฉันจะตามหาน้องชายของเธอให้ ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ ฉันจะทำ ฉันขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ หือ ท่านจะทำยังไง ถ้าฉันให้ข้อมูลของท่านกับท่านคารุน ทำไมท่านถึงเปิดเผยความจริงเรื่องหนอนข้าง เพราะฉันไม่คิดว่าเธอจะทำ ฮ่า ตอบได้น่าเหลือเชื่อจริงๆนะคะ แล้วเธอทำยังไง ฉันจะติดตามท่านค่ะนายท่าน เรียกใช้ฉันได้ทุกเมื่อที่ท่านต้องการ ดี ฉันจะฝากเรือนเสริมไว้กับเธอ ตอนที่ฉันไม่อยู่จูเดียน ค่ะ ไว้ใจฉันได้เลย คืนนั้นผ่านไป และฉันก็มาเผชิญหน้ากับเช้าวันสอบจบการศึกษา เอาล่ะ การสอบจบการศึกษาเริ่มได้ พวกนายแค่ต้องรอดชีวิตให้ได้หนึ่งปีแล้วกลับมา ถ้าพวกนายผ่านบททดสอบได้ ก็จะไปถึงจุดที่สูงขึ้นได้อีก เอาล่ะ ให้เด็กฝึกอันดับหนึ่งกล่าวอำลาหน่อยเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า เขาชอบให้ฉันทำอะไรแบบนี้ ที่ไม่เข้ากับฉันจริงๆ เอาล่ะ มีคำกล่าวว่า นักศิลปะการต่อสู้ที่รอดจากการต่อสู้จริง ครั้งแรกจะไม่ตายง่ายๆ มันอาจจะเป็นโชคชะตาเล่นตลก แต่พวกนายทุกคนเคยเผชิญหน้าการต่อสู้จริงมาแล้ว พวกนายทุกคนรอดชีวิตจากการพิพากษาประหาร และทำหน้าที่สำเร็จ ดังนั้นอย่างที่คำกล่าวว่าไว้ พวกนายจะไม่ตาย จงแข็งแกร่งขึ้น และนำเกียรติมาสู่ชื่อของหอฝึกที่ห้า พวกเราจะกลับมาให้ได้แน่นอน ลุย เฮ้ พวกเราต้องรอด อืม ฉันรู้แต่แรกแล้วว่าเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่ไม่ใช่แค่ฝีมือของเขาที่เหนือธรรมดา เขาสงบนิ่งเกินกว่าอายุ เขามีศักยภาพในการโน้มน้าวคนรอบข้างสูงมาก แถมยังไม่พอใจในพรสวรรค์ของตัวเอง พยายามมากกว่าคนอื่นเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่เขาแสดงให้ฉันเห็นในตอนซ้อมครั้งสุดท้ายคือ ดาบเขี้ยวพิษขั้นสูง ว้าว ฉันไม่เคยเบื่อกับสิ่งที่นายทำเลย เพราะนายทำให้ฉันประหลาดใจได้เสมอ ฉันตัดสินใจเป็นคู่ต่อสู้ให้นาย หลังจากที่นายสยบเพื่อนร่วมชั้นทั้งหมด แต่นายก็ตอบแทนบุญคุณของฉัน ด้วยการทำร้ายร่างกายอาจารย์ ฮ่าฮ่า ไอเด็กเหลือขอ กลับมาให้ได้นะลาออน ฉันคงเสียใจไปตลอดชีวิต ถ้าไม่ได้เห็นการกำเนิดของราชาองค์ใหม่ด้วยตาตัวเอง เอาละคำนับหัวหน้าผู้ฝึกสอน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ เอาละฉันจะรออยู่ที่นี่ พวกนายทุกคนต้องเก่งขึ้นแล้วกลับมาให้ได้นะ ลาออนซิคาร์ฉันจะฝึกให้ตายไปเลย เพื่อแข็งแกร่งขึ้นในช่วงหนึ่งปีนี้ นายก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วย อย่าทำให้ฉันผิดหวัง ฉันเห็นด้วยกับเขา ฉันเป็นหนี้บุญคุณนาย อย่าไปตายที่ไหนล่ะ ถ้านายตาย ฉันจะไปตามกระทืบนายให้ตายอีกรอบแน่ เมื่อไหร่พวกเขาจะพูดอะไรตรงๆสักทีนะ ลาออน เอานี่ไปสิ หืม นี่มันไอติมเม็ดนี่นะ ให้ฉันกินได้เหรอ อืม ฉันมีเยอะไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณ ฉันจะกินให้อร่อยเลย เอาละฉันไปละ เดินทางปลอดภัยนะลาออน เอาล่ะทีนี้ พวกเราก็ไปกันได้แล้วโดเลียน ทำไมฉันต้องไปปราสาทฮามุนด้วยเนี่ย อ๋อ ฉันมีที่ที่ต้องไปก่อน จะ จะไปไหนเหรอ เมืองการค้าคาเมลุน เราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนสู้ด้วยสิ